บทสวดประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้เกิดวันพฤหัสบดีสวดภาวนาบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ 19 จบจะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมีปัญญาเฉลียวฉลาดและเป็นสิริมงคลยิ่ง
ปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตังปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตังปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตังปริตันตัมพนา มเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโย นิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเน จรา จิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุง พระมมันตันติอาคาตัง ปริตันตัมพนา มเห